สวัสดีครับเดวิดนาสางปลาครับ เช้ามื้อนี้นะครับ ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในคอกเป็ดนะครับ ซึ่ง เป็ดที่ฟักอยู่นะครับก็ได้ เบาะออกมานะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้ว่าจักตัวนะครับความจริงกับบ่แต่เมื่อวานนี่แหละสังเกตเห็นมันห้องนะครับแต่ว่าก็บ่กล้าเข้าใกล้นะครับแต่ว่ามื้อนี้เห็นแม่มันพยายามที่สิพาลูกลงจาก ห้างนะครับก็เลยสิ มาป่งลงนะครับมาเอาลงแล้วก็ไปไว้คอกอนุบาลนะครับ ซึ่ง เดวิน่าก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกๆรุ่นนะครับ กับโบแน่นะครับปีนี้อาจจะเป็นปีทอง ในเรื่องของการเลี้ยงเป็ดนะครับของเดวิน่าก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันก่อนครับว่า คอกนี้ รุ่นนี้นะครับ สำหรับแม่นี่จะได้จักโตนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องจับแม่มันใส่ถุงก่อนนะครับแล้วก็ถือโอกาสนับแล้วก็ปงลงแล้วก็เอาไปไว้คอกอนุบาลเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ นี่นะครับ คอกที่มันบอกลูกออกมานะครับมันก็พยายามสิพาลูกมัน ลงไปนะครับ อ้าว บ่ฮู้ว่าได้จักตัวก็ยังบ่ทันได้นับนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาแม่มันนะครับใส่ถุงก่อนแล้วก็จังเอาลูกมันใส่ลังนะครับ ใครที่เหลือสงสัยจะบ่เบานะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันพยายามสิพาลูกมันลงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอา จับ เดี๋ยวจับแม่มัน ใส่ถุงก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายกับลูกหน่อยเนาะ ครับหลังจากจับแม่เป็ดนะครับจับแม่เขาใส่ถุงแล้วเขาก็จะมานับลูกนะครับว่า ได้จักโตนะครับ เดี๋ยวกะ ลองเบิ่งน้ำกันเลยนะครับว่าได้จักโตกันแน่นะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16สรุปนะครับได้16ตัวนะครับของนี้16ตัวกะ ถือว่าโอเคนะครับแต่ละแม่กับ15 16ประมาณนี้เนาะครับเนาะนอกจากที่ว่ามันใส่ซ้อนกันเนาะอย่างเช่นแม่นี่นะครับ ไข่ซ้อนกันนั่นไข่หนึ่งเนี่ยล่นออกมาแล้วนะครับ ล่นออกมาแล้วมันฟักแต่มันล่นออกมามันล่นออกมาได้จังไง ห้างนี้กำลังเริ่มเฮ็ดห้างใหม่นะครับพึ่งไข่เนาะบ่รู้ว่าแม่ใด สำหรับห้างนี้นะครับ16ตัวนะครับอาจจะเหลือ เป็นไข่ที่บ่ฟักอยู่2หน่วยเนาะ2หน่วย เนี่ย2หน่วยครับ นอกนั้นก็แตกเบิดบ่ฮู้ว่ามันห่างห้างหรือบ่ห่างห้างเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปให้แม่เขาเนาะครับแล้วก็เตรียมอาหารเนาะ เตรียมอาหารให้ โอ้ยแม่นี่ให้ครับ เลี้ยงลูกเป็นบ่เนาะบาดนี้เนาะเบิ่งเหยียบลูกมาลึงทึ่งถือ ต้องออกไปก่อนครับเพราะว่า แม่มันแห้งโพดมันมีแต่สีหนีอย่างเดียวนะครับมันย่านคน บ่ห่วงฮอดลูก แม่นี่เป็นจังซี่เนาะ เดี๋ยวเราไปล้างอุปกรณ์นะครับที่ให้อาหารกับน้ำมาให้มันเนาะ เพื่อว่ามันจะได้เลี้ยงลูกมัน ครับ ล้างอุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับ ช่วงเป็ดน้อยแรกๆผมจะ ค่อนข้างจะให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดจักหน่อยเนาะ แล้วก็จะมาให้ไบโอ B12 เนาะครับเป็ดน้อยแรกๆนะครับ ให้ไปจัก7 มื้อเนาะแล้วก็อาหาร สำหรับอาหารผมก็ให้บ่หลายนะครับเพราะว่าเป็ดน้อยแรกๆมันก็กินบ่หลายดอก มันจะไปกินช่วงประมาณจัก อาทิตย์ที่2นะครับมันจะกินมหาศาลเลยล่ะช่วงนั้นนะครับช่วงนี้ก็ให้ไปก่อนนะครับ น้ำนี่สำคัญนะครับน้ำนี่สำคัญ เพราะว่าเป็ดนี่มันจะขาดน้ำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวไปให้มันเนาะ ผมกะ เฮ็ดยากอยู่เด้เนาะทั้งเฮ็ดวิดีโอพร้อม เนี่ยครับมันเริ่มจะบ่ทุรนทุรายแล้วเนาะมันเห็นลูกมัน เอาก็จะเอาน้ำให้มัน เอาน้ำไว้ให้มันกิน แล้วก็ เอาอาหาร ไว้ให้มันนะครับ มันก็จะอยู่กับลูก ช่วงนี้ก็จะอยู่กับลูกเนาะครับ นี่ ให้แล้วเนาะ แล้วก็จะปล่อย ให้เป็ดแม่นี่อยู่กับลูก ช่วงแรกๆผมก็จะมาดูแลเรื่องน้ำเรื่องอาหารนะครับ มื้อละ3เทื่อพุ่นละเช้าเที่ยงแลงเนาะ ครับ เพื่อว่าจะ ให้มันอันนี้กะถ้าชุดนี้ออกมา16ตัวนะครับก็ร้อยกว่าแล้วนะครับเป็ดที่เลี้ยงอยู่นี่เนาะ ไม่รู้ว่าจะรอดจักตัวแต่ ก็ขึ้นอยู่กับ เฮาดูแลพร้อมเนาะครับ ขึ้นอยู่กับแม่มันนำนะครับองค์ประกอบกะหลายอย่างอยู่สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวหน้า ก็ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงแค่นี้เนาะ ก็ รู้สึกมีความยินดีนะครับที่ได้ลูกเป็ดอีกชุดหนึ่งนะครับที่เหลือ จะออกมาอีกหลายชุดนะครับผมจะต้องเพาะให้มัน ก่อนที่ฝนจะมานะครับเพราะว่าปีที่แล้วฝนมาผมกะ เพาะบ่ได้นะครับมันตายเบิดเนาะมัน เหยียบลูกตาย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  ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ